วิธีการทำของเราเดี๋ยวผมจะให้พลอยนั่งอยู่บนที่นอน แล้วผมจะเอาลูกโป่งใส่น้ำแล้วโยนลงมาจาก
อืม จากไหน
นู่น
เฮ้ย
ดาดฟ้านั่นฮะ
ตลกจริงปะเนี่ย
สามโยนฮัลโหลครับ สวัสดีครับกันต์เองครับ
สวัสดีค่ะพ่อเอง
เฮ้ยวันนี้อยู่นอกบ้านว่ะ
เออ อยู่นอกสถานที่อ่ะ
เอออ่ะบอกงี้ก่อนครับวันนี้เราอยู่บนดาดฟ้านะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ดีๆก็ไม่ได้มานั่งกินข้าวกันวันนี้เราจะมาทำการทดลองอะไรบางอย่าง
อ่า
บอกไปเลยละกันวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของที่นอน lunio Gen สามครับ
เออ
อ่ะบางคนคิดขมวดอ่ะพูดถึงที่นอนมาทำไมดาดฟ้าเออเราจะพิสูจน์กันครับว่า lunio Gen สามครับรองรับสรีระได้ดีนอนแล้วมันไม่ร้อนมันแบบระบายความร้อนได้ดี
ถูกต้อง
มันจริงหรือเปล่าทีเนี้ยถ้าพูดเองเออเองมันก็จะเป็นการโอ้อวดสรรพคุณ
อ่า
มันจะต้องมีการทดลองซึ่งมันต้องเปรียบเทียบกับที่นอนยี่ห้อต่างๆอื่นๆด้วยเราจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าที่นอน
เออ
lunio จริงๆแล้วเป็นแบรนด์ที่อยู่กับครอบครัวเรามาตั้งแต่แรกตั้งแต่
ใช
น้องพ่ร้อมอยู่ในท้องเลยใช่ไหม
เออ
เอาว่าตั้งแต่ gen แรกนะครับมาจนถึง
เออ
gen ล่าสุดก็คือ gen สามและปีนี้ครับปี
ใช่
สองพันยี่สิบสอง เขาเพิ่งได้รับรางวัลมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ได้รับรางวัลซูเปอร์แบรนด์เลยค่ะ
อ่าขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับสำหรับที่นอน lunio วิธีการทำของเราเดี๋ยวผมจะให้พลอยนั่งอยู่บนที่นอนแล้วผมจะเอาลูกโป่งใส่น้ำแล้วโยนลงมาจาก
อืม จากไหน
นู่น
เฮ้ย
ดาดฟ้านั่นฮะ
ตลกจริงปะเนี่ย
ก็คือพิสูจน์ไปเลยก็คือสมมุติว่าถ้าที่นอน lunio Gen สามเขาโอ้อวดสรรพคุณเกินจริง
เฮ้ย
เมียผมก็เปียก
เดี๋ยวก่อน
ก็แค่นี้เองเออ
ได้เหรอ งั้นเปลี่ยนบีนั่งอยู่นี่ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปโยนเอง
เธอเอาเปรียบ
แล้วถ้าเกิดเราโยนพลาดโดนหัวเธอ
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ อืมเดี๋ยวเราจะเอาที่นอน
<laughs>
lunio Gen สามนะครับมา unbox ตรงนี้แล้วกางอยู่ตรงนี้เลย
เออ
อยู่ข้างๆกับที่นอนยี่ห้ออื่นๆและกันจะได้เปรียบเทียบว่าเฮ้ยของเราดีกว่ายี่ห้ออื่นๆจริงๆนะครับนี่คือการทดลองที่จะบอกว่ารองรับสรีระของเราได้ดีจริงๆนะครับส่วนทดลองว่าเอ้ยมันระบายอากาศได้ดีหรือเปล่านอนแล้วมันไม่ร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังวันนี้เรามีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อ่า เออ <laughs> เคยกินอะไร
โอเคนั้นเรา unbox ก่อนเริ่มครับ
อ่ะ ไปเลย
มาพลอยไป อ่ะ ข้อดีของที่นอน lunio นะครับ คือขนส่งง่ายขนาดมีเท่านี้เองนะฮะแล้วก็ เวลาแกะออกมาเข้ามาด้วยสุญญากาศไง อืม มันก็จะแกะออกมาแล้วมันก็จะกางเลยคือมันง่าย แต่เมียผมควรจะรู้วิจารณญาณ ว่าต้องช่วยด้วย คือมันไม่ใช่ของที่ยกคนเดียวได้เมีย ช่วยดิเร็วๆเดี๋ยวเรา unbox เองเธอมาขนนี่มา
บีสู้สู้เออบีสู้สู้ ให้กำลังใจไงทำไมทำหน้างั้นน่ะบีสู้สู้เออบีสู้สู้
นี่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 ฮึบ
อ่าเห็นไหม
อ่ะ นี่ นี่เหมือนดึงกล่องขนาดกล่องมันก็ไม่ดึง นี่สุดยอดเมียผม อ่ะนี่ฮะอันเท่านี้เอง
แอ
เอาล่ะ นี่เรานั่งอยู่บนที่นอน lunio Gen สามนะครับที่บอกว่ารองรับสรีระได้ดีเหลือเกินเดี๋ยวผมจะมาพูดว่าทำไมถึงรองรับสรีระได้ดีอีกทีนึงแล้วกันนะฮะคุณจะได้เข้าใจแต่นี่ฮะ
ใช่ เออ
นี่คือที่นอนยางพาราโดยทั่วไปซึ่งตอนนี้ก็วางขนานกันอยู่
ใช่
นี่คือลูกโป่งที่ใส่น้ำเอาไว้
โอ้โหดูดิ
เราไม่ใช่ลูกโป่งเล็กๆเลยนะ
ลูกใหญ่มากอ่ะ
เนี่ยเราจะโยนลงมาจากดาดฟ้านู่นครับ
โอ้ยสูงมาก
ซึ่งเดี๋ยวพลอยจะขึ้นไปโยนจากข้างบน
ใช่
เริ่มอยากโยนเองแล้วเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วอะ
โอ้ยดูดิ
โยนมาจากนั้นน่าจะไม่แตกเหรอวะ
ก็ได้ดิ
เขาบอกว่ามันไม่แตกจริงได้เดี๋ยวเรารีบไปลองกันก่อนที่ฝนจะตกด้วยเช่นกันไป โอเคพลอยขึ้นไปเราจะเริ่มการพิสูจน์นี้ครับจากที่นอนยางพาราโดยทั่วไปก่อนนี่ โดยการพิสูจน์นี้ครับเราจะให้ภรรยาแสนสวยของผมโยนลูกโป่งที่มีน้ำอยู่ภายในลงมาจากดาดฟ้าซึ่งเราจะเริ่มจากที่นอนยางพาราโดยทั่วไปตามปกติแบบเข้าใจได้หนึ่ง สอง สามโยน
เปียก พี่แม่หูเปียก
ฉันมาทำอะไรที่นี่ไม่พูดเลยแล้วนะ อ่ะมาดูที่นอน lunio Gen สามกันบ้างดีกว่าเราเห็นไปแล้วนะฮะที่นอนยางพาราโดยทั่วไปเรียกได้ว่าเปียกกระจายแต่ทีนี้เมียผมจะไม่ทำให้ผมผิดหวังเอาให้แม่นเหมือนเมื่อกี้นะโยนลงมาเลยอันนี้ไม่แตกชัวร์ <laughs> ไม่แตกชัวร์มา
โอเค
โยนมา
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
คอยรอกันนับนะหนึ่งสองสามโยน เมียผมจะไม่ทำให้ผมผิดหวัง เฮ้ย เฮ้ยไม่แตกจริงว่ะ เฮ้ยของเขาดีจริงๆว่ะ เนี่ย เห็นไหมฮะว่ารองรับสรีระของร่างกายได้ดีจริงๆครับนี่ฝากไว้เลย lunio Gen สาม ครับอันนี้เป็นข้อพิสูจน์ที่ไม่ต้องพูดอะไรใดๆต่อแล้วฮะแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันถึงดีขนาดนี้ครับมา เอาพลอยลงมาก่อนอ่ะขออนุญาตเข้าร่มซะก่อนเลยนะครับเมื่อกี้คือการทดลองแรกของเราครับที่พิสูจน์ว่า
เออ ใช่
lunio Gen สาม คือที่นอนที่สามารถรองรับสรีระของมนุษย์ได้ดีที่สุดจริงๆนะครับเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะว่าใช้ยางพาราคุณภาพสูงครับนอกจากนั้นก็จะมี Memory Foam ครับเป็นเทคโนโลยีจาก NASA เลยซึ่งสามารถรองรับแรงกดทับได้ดีครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่พิเศษกว่า Memory Foam อื่นๆนะคะ
อืม
เพราะเขามีลักษณะเป็นคลื่นซึ่งจะทำให้กระจายน้ำหนักออกและรับแรงกดทับได้ดีในเวลาเดียวกัน
อืม อืม พูดเป็นเล่นเหมือนสคริปต์เป๊ะเลยอะมาถึงการทดลองต่อไปเมืองไทยเมืองร้อนเนาะ
เออ ใช่
ที่นอนบาง จะบอกว่าบางแบรนด์หรือบางชนิดละกันเอางี้ละกัน
เออเออเออ
นอนแล้วเหมือนอยู่ในไมโครเวฟอะ
<laughs> ยิ่งนอนยิ่งร้อน
เออ ตื่นมาแล้วผอมอะเอางี้ดีกว่าเออ feel นี้แต่คือจริงๆคนอยากนอนสบายต้องหลับสบายทั้งคืนแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเย็นเว้ยมันนอนสบายมันนอนแล้วมันนุ่มแต่ไม่ปวดหลังอะไรประมาณนี้นี่คือคุณสมบัติของที่นอนที่ดีเราจะพิสูจน์อย่างไรตอนนี้ผมกับพลอยนั่งอยู่บนที่นอน
เออ อ่า อืม
lunio Gen สามครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะทำเสมือนว่าเหมือนผ่าที่นอนออกมาฟาบเราจะได้เห็นชั้นทั้งหมดของที่นอน
เออ
lunio Gen สามครับเดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์ที่สามารถวัดอุณหภูมิได้
อ่า
เพื่อพิสูจน์ว่าที่นอน lunio Gen สามเนี่ยสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าที่นอนยางพาราโดยทั่วๆไปหรือว่าโฟมโดยทั่วๆไปได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราพิสูจน์ให้เห็นเลยนะฮะโอเคสักขี้
อ่า เฮ้ย สักครู่
พร้อมแล้วครับสำหรับการทดลองที่สองตอนนี้อุปกรณ์อยู่ในมือพลอยแล้วไหนเอามาสิ
นี
เขาเรียกอะไรวะเนี่ย
่เอาไปเลย นี่คือกล้องอินฟราเรดที่สามารถวัดอุณหภูมิความร้อนได้
เปรียบเสมือนเราตัดที่นอนโฟมโดยทั่วๆไปมาอยู่ตรงนี้แล้วนี่
เอ
ดูนะฮะ นี่เสมือนว่าเป็นที่นอนที่เราตัดชิ้นส่วนมาตรงนี้เหมือนนอนอยู่แค่หัว <laughs> และเราลองดูจากเครื่องมือนี้ครับที่วัดอุณหภูมิเห็นไหมฮะว่าเป็นสีเขียวเลยเนื่องจากว่าก็ไม่มีอะไรร้อนๆอยู่บนนั้นแต่พอมือผม เข้าไปในจอนี้ เห็นไหม คือเราเป็นสัตว์เลือดอุ่นไง ทีนี้พิสูจน์อย่างไรผมจะเอามือผมวางอยู่บนที่นอนที่เป็นโฟมมันนี้ฮะ เห็นไหมครับและเอามือออกมาครับดูว่ามันอมความร้อนอยู่นานแค่ไหนลองดูนะฮะ เห็นไหมรอยมือยังอยู่เลยอะ แล้วมันถึงจะหายไปเห็นไหมฮะลองอีกทีสักพักหนึ่ง แล้วเอามือออกครับ เป็นรอยมือเลยอ่ะ อ่ะนี่ครับ
อ่า
อ่ะ เหนื่อยนะ
<laughs>
ฉันเหนื่อยนะ
เหรออ่ะ
อันนี้ คือที่นอน lunio Gen สามครับที่เปรียบเสมือน่ว่าผมผ่าครึ่งมาแล้วคุณจะได้เห็นว่าแต่ละชั้นมันเป็นอะไรยังไงบ้าง
ใช อืม
ชั้นบนสุดเนี่ยก็คือยางพาราคุณภาพสูงครับและชั้นนี้นี่คือพีคเลยเทคโนโลยีที่ได้รับรางวัลโนเบลนี่คือกราฟีนครับ
อ่า อ
ที่เห็นเป็นสีดำๆเนี่ยครับนี่คือกราฟีนเป็นว่าคุณสมบัติของมันคือเหมือนการติดแอร์ให้กับที่นอนของคุณ
ืม โอ้
และนี่แหละครับคือสาเหตุที่เราสามารถเคลมได้ว่านอนบนที่นอน lunio Gen สามแล้วถ่ายเทความร้อนได้ดีนอนแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนอยู่ในไมโครเวฟ
อืม
<laughs> เออนอนแล้วนอนสบายหลับสบายทั้งคืนนะ
เออ
ทีนี้เราจะพิสูจน์อย่างไร
อ่า
ผมจะต้องพึ่งเมียแล้วครับเมื่อกี้คุณเห็นแล้วว่าเราใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้วัดอุณหภูมิ สำหรับที่นอนที่เป็นโฟมโดยทั่วไปไปแล้ว
ใช่
เราใช้อุปกรณ์นี้ครับมาวัดกับที่นอน lunio Gen สามบ้างดูว่ามันเย็นเร็วกว่าและมันระบายความร้อนได้ดีและเร็วกว่าจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เบ
ไปเลย
ประจำที่ ถ้าดูจากเครื่องมือเนี่ย เห็นมันเป็นสีอะไรนะพลอย
สีเขียว
มันเป็นสีเขียวอ่าแต่ถ้ามันมี วัตถุที่เป็นมนุษย์วัตถุที่เป็นมนุษย์อยู่ในนั้นมันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าป่ะ
ใช
อ่า
่
สีฟ้าเท่ากับเย็นสีแดงเท่ากับร้อนถูกไหมอันนี้เห็นมือกันถูกไหม
ใช่ ถูกต้อง เห็นครับ
ทีนี้เราจะดูว่ามันระบายความร้อนได้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเอามือของผมนะครับ แปะลงไปที่ส่วนที่เป็นกราฟีนหรือว่าชั้นที่สาม
อืม
และจะเอามือออกหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะได้เห็นว่ามันระบายความร้อนได้ดีจริงหรือเปล่านั่นก็แปลว่าสีแดงที่เป็นอุณหภูมิร้อนจากร่างกายของผมจะต้องหายไปอย่างรวดเร็วดูนะครับหนึ่ง
อืม
สอง สามแปะครับ เอาออกครับ
โอ้ หายไปเลยอะ
เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคุณมองไม่ทัน แปะนะครับ แปะครับ เอาออกครับ เห็นไหมมันระบายความร้อนถ่ายเทความร้อนได้เร็วมาก
หายไปเลยอะ
เนี่ยแล้วลองดูเนี่ยพอลองดูรอบๆเห็นป่ะมันเป็นสีเขียวใช่ไหม
ใช่ เขียวหมดเลย
ถึงบอกว่านี่เปรียบเสมือนการติดแอร์ให้กับที่นอนเลย
เออ
นี่ เข้าใจหรือยังว่าทำไมเราถึงบอกและเคลมได้จริงๆว่าที่นอน lunio Gen สาม ระบายความร้อนได้ดีจริงๆนอนสบายแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแบบโอ้โหนอนแล้วอึดอัดทั้งคืนและอีกหนึ่งชั้นครับที่ทำให้เราสามารถนอนที่นอน
อืม
lunio Gen สาม ได้อย่างสบายก็คือเป็นเทคโนโลยีจาก NASA เลยครับนั่นคือ สามสิบสาม Cool Gel Memory Foam ครับอยู่ตรงนี้ฮะ
นี่
นี่อ่ะพลอยชี้ให้ดูหน่อย นี่เป็นเทคโนโลยีโมเลกุลความเย็นครับที่อัดแน่นและเรียงตัวไปทั้งชั้นเลยมีลักษณะเป็นลวดลายหินอ่อนอย่างที่เห็นตรงนี้เลยสวยงามมากๆนะช่วยดูดซับความร้อนและช่วยกระจายความเย็นครับซึ่งปกติเนี่ยอยู่ในที่นอนที่เป็นสเปคหลักแสนกันเลยทีเดียวเชียวแหละแต่ว่าตอนนี้มาอยู่ใน
อื ม
lunio Gen สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วในราคาหลักหมื่นนะครับและย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าในปีนี้ปี
หลักหมื่น
สองพันยี่สิบสอง ครับเพิ่งได้รางวัลซูเปอร์แบรนด์ไปด้วย
เย
นะ
้
และที่สำคัญอ่ะผมพูดสุดๆเลยอันนี้คือสำคัญที่สุดของทั้งคลิปและ
อืม
พิสูจน์กันมาแบบให้เห็นแล้วและจริงๆกันกับพลอยก็เป็นครอบครัวของ lunio มาตั้งแต่ gen แรก
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ยังไม่มีลูกเลยจนปัจจุบันก็ลูกขวบกว่าๆแล้ว
ลูกเดินได้วิ่งได้แล้วอะ
ใช่มีโปรโมชั่นมาบอกสำหรับคนที่อยากได้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะเอื้อมและเอื้อมให้มันถึงสักทีบอกกันตรงนี้เลยครับ
อืม นั่นก็คือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนไปเลยค่ะ
อืม
เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้
เอ้ยไม่น่าเชื่อเขาจำได้เขาจำได้รับประกันที่นอนด้วยครับสิบสองปีนะครับและที่สำคัญคือส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยการขนส่งอย่างที่ผมเห็นแล้วนะฮะก็คือมาขนส่งแบบเป็นสุญญากาศเลย
นเออ เออ อืม
ง่ายๆคุณเคลื่อนย้ายสะดวกปั๊บพอแกะ unbox เสร็จมันกางเต็นท์ที่นอนอย่างสบายใจฟูฟ่องวันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ครับว่าทำไมที่นอน lunio Gen สาม ถึงดีจริงๆไม่ใช่แค่ปากพูดออกไปว่าเฮ้ยมันดีกว่าอย่างอื่นเนาะคือมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วแหละ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับว่ามันรองรับสรีระได้ดีจริงๆและถ่ายเทความร้อนได้ดีจริงๆอ่ะใครอยากจะสั่งซื้อนะครับง่ายๆเลยครับเข้าไปที่เพจ Facebook ของ lunio ครับขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ มีโปรโมชั่นอย่างที่เราได้บอกไว้ แต่ถ้าใครอยากจะไปลองนอนก่อน สามารถไปลองได้นะครับ ที่โชว์รูม lunio ทุกสาขาเลย ซึ่งตอนนี้เราอยู่บนดาดฟ้า
เราก็จะ
แต่ถึงเวลา
ยังไง
เราต้องกลับบ้านไปดูลูกกันแล้วแหละ
เอาเหรอนึกว่าเราจะลองนอนกันที่นี่
คนเยอะนะ
<laughs>
ถ้าเธอไม่ติดเราก็ไม่ติด
ไปเร็วกลับบ้าน
อ๋อ หมายถึงไปดูลูก
ไปนอนที่บ้าน
<laughs> ไว้แค่นี้ แยกกันเอง
ไปเองค่ะ